อนเดิม และแต่ว่าอานตรงนี้เราก็ยุติไว้ปีนี้ แต่ว่าอานพี่น้องนะ อย่าเที่ยวพลาดกันเสียหลัง อย่าเที่ยวว่า กูกันไม่บอกไม่ปล่อย ถูกบอกกันอยู่ดีครับ เราพี่น้องกันยังรักกันเหมือนเดิม ไม่ต้องว่า ไม่นับญาติกันแล้ว เราไม่ปล่อยอานพี่น้อง ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ตรงนั้น ผมว่าเรายังรักนี่แหละ พี่น้องกลุ่มนี้ผมว่ายังรักกัน นี่ในความรู้สึกผมว่าเราความสัมพันธ์เราตรงนี้จะไม่ใช่ไปไหนกันที ผมก็นี่มาจะว่า คือเชื้อสายไปแล้ว เชื้อสายไปจังเสียแล้วนี่ แต่ว่าก็มาทุกปี มาเต็มเดียนมาทุกปี ก็แสดงว่าถ้าว่าจัดงานที่นี้ มีงานได้ที่นี้ ผมมาคือพี่น้องก็เคยเห็น ผมไม่เคยพลาดสักงานหนึ่งที ผมคิดว่าปานนั้น ในกลุ่มของตา คือคนลูกหลานของตายูง ของแม่แก้วพา มาเหมือนอีทุกคนครับ ผมคิดว่ามาเหมือนทุกคนและมาทุกงาน ไม่พลาด โดยเฉพาะเนี่ย โบเราวันเนี้ย มาไม่ขาด พี่น้องก็เห็น ปันเปลือกับพี่น้องเรายังรักกันเหมือนเดิมครับ ผมก็แหลงแค่นี้ก่อนครับ ขอมอบให้น้าจูครับ ขอบคุณครับ